ครับผมนะครับ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผมพี่น้องนะครับ คลิปนี้พอครับรถไถอินดี้ครับทิศบาจอเนียบนครับพี่น้อง อ่าพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งนะครับเป็นรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับพี่น้องส่งมอบบรรยากาศ อ่าที่ บรรยากาศอ่า ส่งมอบนะครับ ตัวนี้อยู่บ้านน้องเล็กครับพี่น้องตำบลทับใหญ่นะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นะครับจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้มาส่งมอบ เป็นรถแทรกเตอร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ครับบ่มีคนขับนะครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นดาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ก่อนอื่นพี่น้องนะครับก่อนอื่นจะพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนะครับนอนยางเบิ่งรอบๆนะครับอันนี้เป็น นะครับ กะขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับขอบพระคุณคุณแม่จำปานะครับ คุณแม่จำปานะครับขออนุญาตบอบอเอ่ยนามสกุลเราด้วยครับเด้อเขาอยาก ขออนุญาตบ่เอ่ยนามสกุลเรานะครับจะเอ่ยแต่ชื่อกับพ่อนะครับคุณแม่จำปาพี่น้อง นะครับตัวนี้คือทีมงานของทีมบาเจนบนกำลังแนะนำนะครับแนะนำอ่าระบบเกียร์นะครับแนะนำระบบการใช้งานของรถนะครับแล้วก็ อ่า จุดที่ต้องแก้ไขนะครับจุดที่ ต้องตรวจเช็คนะครับต้องดูแลรักษานะครับในจุดเบื้องต้นนะครับตัวนี้ ให้ลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะครับขอ นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์สามอย่างพี่น้องใบมีดดันดินนะครับ ผานพวนโรตารี่ครับใบมีดจะเป็นของนาซาพี่น้องนะครับ มีกระจังหนามีไฟ แอล อี ดี นะครับไฟสปอตไลท์ติดหลังคานี่ที่บาจะบนติดไห้ครับพี่น้อง โรตารี่เป็นเมตรเก้าสิบห้าเซนครับ ของสยามมีพรีเมียมครับเมตรเก้าสิบห้าเซนเช่นเคยนะครับพี่น้อง นะครับนี่ใหญ่ๆยังสีเลยพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนผานจะเป็นผานหกของ ซี เอ็ม ที ครับพี่น้อง ใบยี่สิบสี่นิ้วครับใหญ่ๆยังสีเลยพี่น้องนะครับ ใหญ่ๆในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหลังนะครับ อ่า ส่วนพี่น้องพี่น้องทั้งนะครับคุณแม่จำปาเพิ่นกำลังอ่ามาตุ่มมาโฮมน้ำกันพี่น้องนะครับตัวนี้ อ่ามาตุ่มมาโฮมน้ำกันนะครับปฏิมา รับรถนะครับผูกแขนนะครับรับรถ น้องบรรยากาศชื่นมื่นอบอุ่นขนาดพี่น้อง นะครับ อบอุ่นนะครับเปรียบเสมือนครอบครัวเลยนะครับ ประมาณนี้เช็คเรียบร้อยนะครับ ทีมงานจิตบาดเจ็บกำลังแนะนำนะครับ อ่านะครับ สติกเกอร์รถไถอินดี้ครับพี่น้อง เลิกนะครับ สำหรับอ่า รถที่ออกกับทิศบาจในบนนะครับพี่น้องนะครับลูกค้าที่มักสติกเกอร์นะครับหรือที่บ่ทันได้หรือที่บ่ได้ออกรถกับทิศบาจในบนนะครับอยากได้สติกเกอร์รถไถอินดี้นะครับพี่น้องอ่า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งทักมาเลยครับว่าเดี๋ยว ทิศบาจในบนจะส่งสติกเกอร์ให้นะครับบริการจะส่งให้ฟรีเลยพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ อืมสุดยอดนะครับ อ่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาพี่พาน้องไปเบิงไปชม นะครับการแนะนำนะครับการไถการทดลองนะครับการทดลองการไถ ให้ลูกค้าได้ลอง ครับลองไถเบิงนะครับพี่น้องวันนี้ อ่าเดี๋ยวบรรยากาศต่อไปเนาะจะเป็นคลิป ถัดไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องอ่าจะได้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าทิศบาจนิบนนะครับรถไถอินดี้นะครับจะได้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ อ่าค้าขายร่ำรวยนะครับผมอ่าทิศบาจนิบนขอนะครับลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ